สวัสดีตอนเย็นๆค่ะเพื่อนๆอยู่ด้วยกันกับจิรานะคะ วันนี้อากาศดีๆนะคะฤกษ์งามยามดีค่ะมี น้องๆนะคะมาเยี่ยมนะคะ จากช่องวิถีไทยบ้านแล้วก็บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนค่ะ วันนี้เรามีนัดกันเพื่อที่จะทานข้าวเย็นนะคะ ร่วมกันที่นี่นะคะที่บ้านสวนนะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเมนูที่จิราเตรียมไว้ต้อนรับน้องๆเนี่ยเป็นอะไรกันบ้างนะคะ นะคะ กับข้าวมื้อเย็นที่เตรียมมาต้อนรับน้องๆวันนี้ก็นี่เลย
อืม
ไก่ต้มน้ำปลานะคะ
มันไม่ธรรมดานะนี่เลยอ่ะ
เออ ไม่ธรรมดา
โอ้มันไก่ต้มน้ำปลาเลยอ่ะ เบอร์ไอ้ไง
นี่ค่ะมีข้าว
ผักบุ้งไฟแดง
อ่ะโอเคปิดเลย
ทำไมต้องลากแดงแดงเดียว
เดี๋ยวเราจะ ตักใส่ถาดนะคะ แล้วก็จะกินข้าวเย็นนะคะ มื้อเย็นวันนี้ที่บ้านสวนของจิราเองนะคะ จะพูดแบบ สวยพูดไทยอ่ะเนาะมันก็จะงงๆ เอ๊ะทำไมวันนี้เสื้อแดง
เอาเบอร์เสื้อแดง
มีน้องๆมาเยี่ยมเราก็ต้องต้อนรับด้วย อาหารที่ ดีๆหน่อยนะคะ ไก่ต้มน้ำปลาอ่าเดี๋ยวเราไปทานข้าวกันค่ะ จะโดยอ้าวจะโดย
ไม่ทำไมมันดับได้ไงอย่างเดียววะ
โดย
จะโดยเด้อ
ขายลิ้นอ่ะ
เออตาเอ้ยปีบายด้วยคนเจ้ามัวเยี่ยมบอกบองไงนะ
อ่ะ
พอถ่ายลิ้นหรือเปล่ามันก็เลยแบตดับอ่ะ
อืม เดี๋ยวที่ว่า
ตอนรับยังเจีย
อืม
อืม
เอาหกก่อน
กินแตงโมก่อน
อืมจับเลย
หกตัวจับไปเลย
ไอ้เกรงใจเองนะเนาะ
อืมอ่าคือใจอะไร
เอ๋ก็เธอตัวหยอง
นั่นไงแกะไว้แล้วอ่ะตัวนั้นอ่ะ
เอาเหรอ
อืม
โอ้มันคือใหญ่แท้
คุณก็
อันนี้มันยังไม่โตมากนะ
อืม
นี่อ่ะ
ถ้าโตถ้ามันใหญ่มากมันก็ไม่กล้ากิน
โอ้แม่เว้ยไปเดา
มันร้อนมาก นะ
ใจเย็นน้องใจเย็นใจเย็นน้อง
จบสั้นจบสั้น
ถ้าตุ๋นไว้มันน่าจะเปื่อยเป็นแบบ
ให้มันเปื่อยๆ
ก๋วยเตี๋ยวไก่อะ
ก็นุงอ่ะเอาไปต้มอ่ะมันก็เลยร้อน
เลย
เขาก่อไฟ
โอ้แม่เว้ย
บรรยากาศช่วงเย็น
แตงโมนะคะโอเคไก่ต้มน้ำปลาวันนี้นะคะต้อนรับน้องๆรสชาติเป็นไงก็ ให้น้องๆเขาตอบแล้วกัน
นี่แหละ เยี่ยมเลยนะฮะคือผมไม่เคยได้กินไง
ใช่ไหม
ใช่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 น้องไม่ค่อยได้กินพวกเนี้ยส่วนมากเขาจะกินพวกพวกพวกรำพวกแกลบพวกอะไร
อืม ตลอด พวกรำแกลบ
เออพวกเนี้ย
ผมไม่ได้เป็นกระต่ายนะเว้ย
ไม้หมู
เอาเหรอ
อ้าว ยังไงต่อ
<laughs> จบมุกแล้วอ่ะ
ก็ก่อนหน้านี้ พี่เตยไปเยี่ยมผม
ซอย
หมูกระทะ
ใช่ไหมเอ่อหมูกระทะ
น้องไก่
แล้วก็ไปเยี่ยมดอน
ผัดเผ็ดกบ
พี่ใหญ่เดี๋ยว
ดอนนี่ผัดเผ็ดกบ
พี่ใหญ่เบิกเดี๋ยว
มาพี่เตย
เด็กนะทุกอย่าง
อ่าไก่
ไก่ต้มน้ำปลา
ต้มน้ำปลาฮะรอบหน้าไก่ต้มโคกครับ
ฮะ
อืม
บาดอนใช่ไหม
ไม่บ้านผมไม่มีโค้กเอ้ยไม่ใช่ไม่มี
เอา ไม่มีอะไรเลยมีแต่ต้มเลย
ไม่มี มีแต่ปลากับกบ
อ๋อ
ถ้ากบต้มโค้กเอาไหม
ได้เหรอ
ได้นะมันได้ปะ
ไม่รู้ไม่กล้ากิน
มันไม่เคยมีหรอก
เออผมบอกไม่ได้
เออ production บอกว่า
<laughs>
จะทำเมนูเต้อะไรแปลกๆเกินไป
เอาละค่ะ
เพราะว่าคนทำอ่ะมันไม่ใช่เรา
คนตลกหนังไม่ใช่เราไอเราเนี่ย
เออ นั่นแหละ รอบหน้าก็ไปบ้านนงนั่นแหละ
ไปบ้านน้องอีกวันนั้นยังไม่เดินเลยคิดถึงมาก
เออ พอบ้าน
เออ
พอบ้านนงไปกับหมูตุหมูกระทะ
จริงๆก็พี่เตยไง
ใครซื้อหมูกระทะ แขกไป
<laughs> ผมก็ไม่รู้เป็นอะไรเนาะ
เออของฟรีตลอด
อืม
อืม
ก็อยู่ๆก็หิ้วไปอย่างนั้นอ่ะเนาะ
อืม
อืม
เกรงใครก็ตกใจ
อืม
ที่ไหนได้สั่งก่อนล่วงหน้าอีก
<laughs> เอาละค่ะเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวพาน้องๆกินข้าวก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะวิดีโอหน้าขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ